สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้จะทำนาย เกี่ยวกับความรักเด่นๆของชาวธาตุไฟนะคะธาตุไฟก็จะมีราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ความรัก ดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ พบเจอใครบ้าง เป็นความรัก แบบไหน เจอคนยังไง คนรักเก่าหรือคนรักใหม่แล้วสุดท้ายแล้วความรัก ของชาวธาตุไฟ คืออะไรกัน ชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟนะคะ อารมณ์ของคุณ แปรปรวนนะ ร้อนแรง คล้ายๆกับเปลวไฟนั่นแหละค่ะ ชาวธาตุไฟจะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ชาวธาตุไฟนะคะ เข้ากับสังคมได้ดี มีภาวะของความเป็นผู้นำค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ที่สำคัญ ชาวธาตุไฟเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจต่อเพศตรงข้ามได้อย่างมาก มองแล้วมีเสน่ห์นะ ชาวธาตุไฟมีเสน่ห์ในตัว มีเสน่ห์กว่าธาตุอื่นๆเลย ชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟ ช่วงนี้นะคะ เหมือนกับคุณกำลัง ปรับเปลี่ยนโยกย้าย ถ้าเป็นในเรื่องของความรัก คุณกำลังมีความรัก มากกว่าหนึ่งนะ <laughs> มีความรักมากกว่าหนึ่งก็คือสอง ประมาณนั้นค่ะ คุณมีความรักนะ มากกว่าหนึ่ง ต้องประคับประคอง ต้องดูให้ดีๆนะคะ ความรักในครั้งนี้ คุณเป็นคนฉลาด คุณรู้ทันคนอยู่แล้วละค่ะ อย่างรู้เนี่ย เดี๋ยวแมจิเชียนก็มา อย่างรู้ฟ้าดิน ถ้าเป็นความรักก็คือรู้ใจรู้ทุกอย่างรู้แหละว่าต้องทำยังไง เนี่ย ค่ะ กำลังปรับเปลี่ยนโยกย้าย ดีๆนะ รถไฟ <laughs> รถไฟกี่ขบวนนี่ ค่ะ แล้วก็มันเป็นความรักที่ต้องฝ่าฟัน นะคะ ต้องฝ่าฟัน เป็น เหมือนกับถ้าเป็นผู้ชายมาฟังนะ คุณจะเจอผู้หญิงที่อายุเยอะ ผู้หญิงแบบสูงศักดิ์ ผู้หญิงที่เพียบพร้อมทุกอย่างในหน้าที่การงาน เป็นผู้หญิงที่ perfect คนหนึ่งเลยล่ะค่ะ คนรักของคุณ ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่ perfect เหมือนกัน เป็นผู้ชายที่ ดูดี ดูมีภูมิฐาน การเงินการงานเพียบพร้อม คนรักของคุณชาวธาตุไฟจะประมาณนี้นะคะ แม้ว่าความรักครั้งเก่า จะทำให้คุณรู้สึกผิดหวัง คุณรู้สึกเศร้า กับความรักที่ผ่านมา รู้สึกเจ็บช้ำ แต่คุณก็ไม่เคยท้อถอยกับความรักครั้งใหม่นะคะ หรือไม่ก็กับคนเก่าก็ได้ เขาอาจจะกลับมาขอคืนดี ถ้าเป็นคนเก่าค่ะ มาขอคืนดี คุณก็ยังลังเลอยู่ แต่สุดท้ายคุณก็ให้อภัยเขานะ ค่ะ ชาวธาตุไฟ ค่ะ หรือไม่ ถ้าอีกกรณีหนึ่งก็คืออาจจะพบกับคนใหม่ ค่ะ คนใหม่ เป็นคนใกล้ชิด กับตัวคุณนั่นแหละค่ะ ไม่ใช่คนไกลนะ เป็นคนใกล้ๆ คนที่อาจจะแอบแอบมอง แอบแอบส่องคุณอยู่ คุณก็รู้แหละว่าเขาเป็นใคร เพียงแต่คุณยังไม่เปิดใจณตอนนั้น ลองพิจารณาเขาก็ได้ค่ะ บางทีคนที่คุณรัก เขาอาจจะยังไม่ใช่สำหรับคุณ แต่คนที่คุณไม่คิดว่า จะใช่คนนี้ไหม รักคนที่เขารักเราดีกว่าเนาะ จะได้ไม่เจ็บ ไม่เจ็บช้ำค่ะ ลองพิจารณาดูละกันชาวธาตุไฟนะคะ เดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มให้ละกัน เอาให้ชัด เอาให้ชัดๆเลย ขอดูคนรักของชาวธาตุไฟนะคะ เพิ่มสัก3ใบ คนรัก ชาวธาตุไฟเขาเป็นใครกัน คนที่ชาวธาตุไฟรัก แล้วก็คนที่รักชาวธาตุไฟเอาด้วยใจจริงๆ ไม่แบบมาแกล้งรักนะ คนที่รักชาวธาตุไฟจริงๆ เขาเป็นใครกัน เขาไม่กล้า คนเนี้ยเขายังลังเล เขาไม่กล้าที่จะเข้ามาหาคุณ อาจจะเป็นด้วยหน้าที่การงาน เขามองดูว่าคุณมีความพร้อมมากกว่าเขา เขาก็เลยยังลังเลไม่กล้าที่จะเข้ามาหาคุณ คนรักของคุณนะ คนรักของชาวธาตุไฟนะ เขาอยากมามอบโอกาสดีๆให้กับคุณ เหมือนกับว่า อยากทำอะไรให้คุณ อยากชวนคุณ ทำก็ได้ค่ะ ทำ กิจการหรือไม่ก็ขยาย อยากชวนคุณเกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการงานเข้ามา เขาอยากจะ มามอบโอกาสให้คุณ มาชวนคุณมาริเริ่มต้นสิ่งดีๆไปด้วยกัน เป็นความรู้สึกที่ดีค่ะ เป็นความรู้สึกที่ดี เป็นความรัก ความห่วงใย ความเอาใจใส่ เขาอยากมอบให้แก่คุณ คนรักของคุณน่ะ เขารู้สึกห่วงใย รู้สึกรัก รักคุณ รักมากนะ แต่เขายังไม่กล้าเข้ามา เขายังกลัวๆ เขายังไม่พร้อม เขายังไม่พร้อมที่จะเข้ามา อาจจะด้วยหน้าที่การงานการเงิน และเขาอาจจะมองว่าคุณดีเกินกว่าเขา เขาก็เลยยังกลัวอยู่ เขาคือใคร ขอไพ่เพิ่ม เอาให้ชัดเลย คนรักของชาวธาตุไฟ เขาคือใครกัน ไพ่3ใบค่ะ ขอบอก เขาคือใคร เหรียญมาอีกแล้ว เหรียญชาวธาตุดิน มังกร กันพฤษภ มีขาวขึ้นมา เขาอยากมาสร้างครอบครัวกับคุณ เขากำลังขยันทำงานมากเลยคนนี้ เขาทำงาน เขาอยากสร้างครอบครัว เขาขยันทำงานมาก เพื่อที่จะ สร้างครอบครัวไปกับคุณ เขาอยากมีครอบครัวแล้วค่ะ มันเกินคำว่าแฟนไปแล้ว อยากสร้างครอบครัวไปกับคุณ เนี่ย มอบโอกาสเหรียญ ก็คือเกี่ยวกับการเงิน อยากมีสภาพการเงินที่คล่องกว่านี้ ค่ะ คนนี้ เหรียญมาสอง อาจจะเกี่ยวกับคนธาตุดินนะ คนรักของชาวธาตุไฟ คนธาตุดินก็จะมีมังกรกันพฤษภค่ะ ชาวธาตุดิน แต่มันมีไม้เท้าขึ้นมาด้วย ถ้าเป็นไม้เท้าขึ้นมาก็จะเป็นธาตุไฟเหมือนกันเลยนะ เมษสิงห์ธนูค่ะ รู้แล้ว มีธาตุดินกับธาตุไฟ แต่จะเด่นธาตุดิน ธาตุดินมา2ใบ ธาตุไฟมาแค่ใบเดียว ลองสังเกตดูนะ ชาวธาตุไฟ เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวธาตุไฟความรักดีๆที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้นะคะ สุดท้ายแล้วขอฝากกดไลค์นะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ